รู้หรือไม่คอสเพลย์ครั้งแรกในประเทศไทย เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 โดยกลุ่ม Echo ซึ่งเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่เริ่มแต่งตัวคอสเพลย์ในประเทศไทย แจ๋วปะล่ะ จากที่น้องไข่มุกเคยแต่ใส่ชุดอย่างเดียว วันนี้ต้องผันตัวเองมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าคอสเพลย์โดยมีพี่รักเป็นกูรูคอยแนะนำแต่ไม่แค่นั้นเพราะพี่รักให้น้องมุกลงมือตัดชุดจริงๆ น้องมุกจะทำได้ไหม และชุดคอสเพลย์จะโดนใจช่างผู้มีประสบการณ์อย่างพี่รักหรือไม่ เราไปเอาใจช่วยเธอกันนะครับ
อันนี้เอาเป็นไซส์มาตรฐานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไซส์มาตรฐานของหนูเลยอะค่ะ
อืม อืมค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำไซส์มาตรฐานแล้วก็เริ่มจากการสร้างแบบนะคะ อย่างสมมติว่าผู้หญิงไทยก็ถ้าไซส์กลางๆก็รอบอกก็คงประมาณ 32 33 นะคะ รอบเอว
ค่ะ
26 อะไรอย่างเงี้ย อย่างไข่มุกนี้หุ่นดีก็คงใส่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเอวเราทำเป็นยางยืดนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอื่นก็คงไม่ต่างกันมากนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากการร่าง pattern ก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องไข่มุกก็คือต้องการที่จะตัดชุดคอสเพลย์ Love Live นะคะ เพื่อที่จะไปเสนอกับร้านที่เป็นร้านเช่าชุดอะค่ะ
ชุดที่เลือกมาค่ะก็เป็นเรื่อง School Love Live School Idol ค่ะ คิดว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบยังไม่มีขายก็เลยจะลองมาตัดอะค่ะ
เดี๋ยวมาร่างแบบกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อย่าง pattern พื้นฐานน้องไข่มุกก็ทำเป็นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ปกติก็คือทำเหมือนเดิมอะค่ะ ทำเหมือนการสร้างแบบเสื้อทั่วๆไปนะคะ แล้วเราจะมาปรับไซส์เอานะคะ
พี่ก็สอนก็คือการแบบวัดขนาดตัวว่าเราต้องวัดอะไรนะ ถ้าชุดเป็นแบบเกาะอกเราก็ต้องวัดส่วนไหนบ้าง แล้วก็วาด pattern ของเสื้อก็คือเราต้องวาดลงกระดาษอะค่ะ ไม่ใช่ pattern ที่เราแบบว่าเราวาดให้มันคล้ายการ์ตูนอะแต่วาดแบบแล้วก็ใช้ให้เอาผ้าค่ะไปทาบเลยอะค่ะ
pattern คือการสร้างแบบนะคะ ที่สร้างในกระดาษโดยเอาไซส์ของลูกค้ามาทำนะคะ แล้วก็ไปตัดในตัวผ้าอีกทีนึงอะค่ะ ก็ค่อนข้างหลายชิ้นนะคะ เพราะอย่างชุดที่ให้น้องเข้าให้มาก็จะมีในส่วนของตัวเสื้อ แล้วก็จะมีพวกโบ แล้วก็ปลอกแขน ปลอกขา แล้วก็ส่วนในของคอที่เป็นปก แล้วก็ตัวกระโปรงอะค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคเนาะ
โอเคค่ะอันนี้สเก็ตแบบคร่าวๆไว้
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ โอเค เดี๋ยวตัวเสื้อที่พี่อาจจะเป็นคนช่วยนะคะ เดี๋ยวน้องทำในส่วนของกระโปรงไปก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะโอเค ขออนุญาตวางก่อนนะคะ ชุดนี้นะคะก็คือใช้ผ้าค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวกระโปรงนะคะ เพราะว่าจะเป็นกระโปรงลักษณะเป็นชั้นๆนะคะ ก็คือใช้ผ้าประมาณ 3-4 เมตรได้เฉพาะตัวกระโปรง แล้วก็ตัวเสื้อนี่คือใช้ประมาณ 2 เมตรนะคะ ส่วนความยากง่ายก็คงจะเป็นการเย็บรูดระบายอย่างเงี้ยค่ะ การประกอบตัวแล้วก็การเย็บกุ้นนะคะ
ใช้อุปกรณ์เหรอคะ ก็ยากตั้งแต่ใส่ด้ายแล้วมั้งคะ คือแบบบางทีก็จำไม่ได้ คือมันจะมีรูหลายรูมากแบบรูตรงนี้ต้องใส่ด้ายร้อยมาตรงนี้ คือลืมประจำอะค่ะว่าเฮ้ยเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ มันเป็นตามล็อกล็อกล็อกเลยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือลงเข็มอะค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราลงไม่ถูกเงี้ย ด้ายมันก็พันกันนะคะ แล้วก็ต้องแก้ใหม่ แล้วก็ต้องเลาะใหม่ตัดใหม่อีกรอบอะค่ะ เฮ้ย ได้มันพันเดี๋ยว
ลองร้อยใหม่สิคะปิดสวิตช์ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน
ได้มันขาดไหวใช่ไหมเราดูว่าเราร้อยถูกหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
มาตรงนี้ใช่ไหมค่ะ
ก็ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้
หรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเข็มเราใช้ไปนานๆแล้วมันปลายมันไม่คมอันนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะคะ
อืม
ค่ะคือเริ่มต้นของคนที่ยังไม่ค่อยถนัดนะคะคือจะ control เรื่องของการเย็บการลงน้ำหนักฝีจักรไม่ค่อยคงที่นะคะคือแรกๆเขาก็เย็บปืดไปปืดมาคือหยุดไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็คือเริ่มดีขึ้นนะคะส่วนความตรงของเส้นด้ายหรือว่าฝีจักรเนี่ยก็อาจจะยังต้องปรับปรุงเพราะว่าเพิ่งเย็บขั้นต้นก็ยังไม่ค่อยจะดีมากค่ะ
ยากค่ะมันยากมากคือเราต้องจับจังหวะว่าตรงนี้หยุด แล้วเราก็ไปอีกคือไปมันก็ต้องแบบเร็ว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 เลยแล้วก็เวลาทาบกับเข็มใช่ไหมคะคือเราต้องกะว่าเออมันตรงแล้วนะแล้วเราก็ต้องเย็บไปเรื่อยๆค่ะคือไม่ให้จับแบบจับแรงๆค่ะค่อยๆจับ อุ้ย ประมาณนี้ไหม
เราดูความย่นก็คือให้มันย่นอย่างนี้ถูกแล้วเพราะว่าเราต้องไปเย็บกับกระโปรง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามันย่นน้อยเราจะปรับให้ตึงตรงนี้รืบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
อ่า
แต่ตรงตำแหน่งที่เราจะเย็บเราต้องให้อยู่ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะค่อยๆเย็บไป
รู้สึกมันยากจัง
<laughs> อย่าดึงเพราะว่าถ้าดึงปุ๊บมันจะไม่ย่นใช่ใช่
เอาห้ามดึงใช่ไหม โอเคโอเค
หนูลองปล่อยตามสบายๆลองแตะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูลองปล่อย พอมาเย็บจริงๆ คือมันยากมาก คือทุกอย่างมันยากไปหมดนะคะ แล้วพอเสียทีนึงอะเราก็ต้องเลาะใหม่หมดเลย ผ้ามันก็เสียไปด้วยค่ะ ด้ายมันรันกันเยอะอะค่ะ ผ้ามันก็จะเสียค่ะ มันก็จะเป็นรูรูรูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องใช้ความอดทน คือเสียไปทั้งหมดเหรอคะ เยอะมาก เพราะว่าเราเหมือนกับว่ารองเท้าของหนูอะค่ะ มันยังไม่นิ่งเหมือนที่ป้าเขาสอนนะคะ บางทีเราก็เร็วไปไม่ตรงตามล็อกอะค่ะ เบี้ยวไปเลยทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมานั่งเลาะใหม่แล้วก็ต้องนั่งเย็บใหม่
ก็คือการใช้จักรก็คือจะต้องใช้บ่อยๆนะคะฝึกการเหยียบการหยุดการเดินหน้าถอยหลังหรือแม้กระทั่งการปรับบางอย่างมันอาจจะมีด้ายงอกด้ายขาดอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องรู้จักแก้ไขเบื้องต้นด้วยนะคะจริงๆก็คงไม่ถึงขนาดต้องเป็นกุลสตรีไทยนะคะเพราะว่าบางคนผู้ชายบางคนยังเย็บผ้าได้ใช่ไหมคะอย่างนั้นก็คือต้องชื่นชอบด้วยค่ะเพราะว่างานตรงนี้บางทีถ้าไม่ชอบเรามาทำมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะไม่ค่อยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในระหว่างที่เย็บผ้าไปเดี๋ยวพี่ก็ทำแขนแล้วก็ส่วนบนให้แล้วนะคะที่เหลือให้น้องทำกุ้นนะคะ
ค่ะ โอเคอันนี้เราก็ต้องอันนี้ผ้ากุลใช่ไหมคะ
ไปแต่งขอบ ใช่ค่ะ
เราก็พับใช่ไหมคะ
ค่ะครับแล้วก็ ตัดความยาวเท่าที่เราต้องการนะคะ
ก็คือต้องมีความอดทนนะคะ เวลาทำพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีความอดทนสูง แล้วก็มีทักษะในการเย็บด้วยอะค่ะ ก็ได้ประสบการณ์แบบประมาณว่าเราได้ชอบคอสเพลย์แล้วพอมาลองตัดก็แบบมันสนุกดีนะ มันได้แบบได้ตัดชุดที่ตัวเองชอบอะค่ะ
ก็คือคำแนะนำสำหรับน้องก็คือให้ลองฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็หาความรู้นะคะ เพราะงานพวกนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อย่างน้อยบางทีเราอาจจะหาหนังสือนะคะ หรือว่าอาจดูใน YouTube ได้ใช่ไหมคะ มีการสอนเทคนิคต่างๆ ในการตัดเย็บนะคะ จะทำให้น้องเขาพัฒนาขึ้นได้เร็ว แล้วก็การใช้จักรบ่อยๆ ก็ทำให้น้องเขาถนัดขึ้นนะคะ
เย้ เสร็จแล้ว เย็บกุ้นแล้วก็เย็บ ลูกไม้ นี่แบบยากมาก จะบอกว่าทำชุดทีหนึ่งหนึ่งตัวนี่โคตรยาก <laughs> ชุด เหลือแต่แบบติดโบหน่อยนึง ปกติมันต้องติดโบตรงนี้หน่อย2อัน ให้เหมือนตามแบบ
อือฮึ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
อืม
เย็บเสื้อเสร็จแล้ว โอเค ทั้งหมดเสร็จหมดแล้วค่ะ เย้ เย
เย้
เสร็จแล้ว
้
ชุดก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้ชุดของสคูล เอ้ย Love Live School Idol ใช่